สวัสดีค่ะทุกเย็นวันศุกร์นะคะ ที่อำเภออากาศอำนวย ก็จะมีการตั้งนะคะ ตลาดถนนคนเดินโย้ยฮิมยาม อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่ร้อย เมตร เดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะ มีเรือลงมาพอดี แวะมาดูเรือก่อน นี่ไงป้ายถนนคนเดินโย้ยฮิมยาม เราบอก สี่ร้อย เมตร แต่ป้ายมันบอก สามร้อยห้าสิบ เมตร ไปกัน ฮึบฮึบฮึบ วิวสวยมากเลยอ่ะ อ้าว มีเรือผ่านมาซะด้วย อืม โชคดีจังเลยได้ดูเรือด้วย เดินชมวิวทิวทัศน์ไปด้วย ใกล้เข้ามาแล้วนะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ไปเจ๊อ้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หมดแล้วค่ะวันนี้ไม่ได้อุด
ขายดีมากเลย
เอาไว้แล้วหนูล่ะ
เดินดูขนม อืม เจ้าประจำ มีบ้านของเล่นด้วย